สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพพรชมพูวิเศษ วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ช่วงบ่ายของวันอังคารที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง โดยลมส่วนมากมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-34 องศาเซลเซียส และต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสค่ะ พยากรณ์ล่วงหน้าออกแบ่งออกเป็น 2 ช่วงนะคะ ช่วงแรกคือวันที่ 14 ถึงวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ลมส่วนมากจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอีกช่วงคือวันที่ 18 ถึงวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ โดยรวมส่วนมากมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 32-36 องศาเซลเซียส และต่ำสุดอยู่ที่ 23-27 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะ ช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพและเดินทางอย่างปลอดภัย แล้วพบกันใหม่วันข้างหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน